บ่ไหวแม่
สวัสดีค่ะ
นี่
กับวุ้นเส้นสายมัน
เริ่ม
พี่ให้ลงมาต้องหลบ
มาดิ
นี่เบื้องหลังนะคะ หลังจากไป
เอา
ลองรถมานะคะ
โอ้ยหนูหักเลยเนี่ย เอาอีหลี
บ่หักบ่หักเจ๊โบ
จะโบคืน
ไม่มันสั่นไม่ได้
ขึ้นไป ขึ้นดี
มานี่
ทำอะไรกันสองคนหนึ่ง
เดี๋ยว
โอ้ยนั่งหมด
เจโบนั่งไม่ได้
หนูนั่งขึ้นคนเดียวพี่เหี่ยว
ดาบเป็นไงเลย
เดี๋ยวยังไม่ถ่ายเลยอ่ะ
รถทำหน้าสวยๆรถทำหน้าสวยๆมองกล้องนะ
เราไม่กินของ ร้านอะไรร้านอะไรร้าน
ตายาย
ๆ วันนี้เรามากินข้าวที่อำเภอนางรองนะคะร้านตายาย
ไปจอดร้าน
ลงทุนแท้
ร้าน ข้าวปั้น
น้องทำไม
ผัดเมียใส่ท้ายหลุดยาก
เราเรากินในนี่ เดี๋ยววุ้นจะมากินร้านนี้
จ๋าบอก เมียใส่ไทยรูปยากกว่าที่เจ๊จ๋า
ไปแม่เราไปจะไปถีบ
เอา
เขาคืนร้านเขาไม่ได้
ไอเจโบไปข้างก่อนเลย
ให้ขี่จักรยาน
จะได้กินไหมนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่โว้
เอาเดี๋ยวไม่หา
พี่พาหนูลาไป
ก๋วยเตี๋ยว
แค่เตี๋ยวเขาเรียน
ตายาย
เบื้องหลังค่ะ เบื้องหลังการถ่าย
แกเรียกมันหลายรอบแล้วอ่ะไม่มีใคร
เอา
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ออย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะนานๆมาในเมืองทีพะน่ะ เมื่อก่อนอยู่แต่ในดก
อยู่แต่ในป่าในโคก
โอ้ดูช่วยเกี่ยว
มุมนั้นก็สวยนะคะที่เป็นโคมไฟแดง
โอ้
ใช่
เอาเด้อ
ๆนั่นเป็นร้านอาหาร
ร้านร้านเดียวกันบ่นี่
หนึ่ง
ร้านเดียวกันร้านเดียวกัน
อ๋อร้านเดียวกันเบิด
เป็นแต่ยายเมตาล่ะ
ของเฮียเบน
เอาเด้อ
อ๋อ
นั่นน่ะก็ขายเป็นซูชิแล้วก็เป็นซาชิมิแล้วก็อาหารญี่ปุ่นอัน
หนึ่ง สอง
จ้า
นี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
ดูท่านะดูท่า
กับเครื่องเคียงแล้วก็อาหารฝรั่งกับมีอาหารไทยก็มีร้านกาแฟ
อืม อยากกินอยากกินซูชิ
มีกาแฟพร้อม
เอาอยู่หนองกีติ
เดี๋ยวกลับเข้ามาซื้อเดี๋ยวไปอยากซื้อเหมือนกัน
อ้าวเขาอยู่หนองกีมันบอก
เดี๋ยว
เอาไหนบอกว่าอยู่นางรอง
เอาอยู่หนองกีบ่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่ยังล่ะ
อุ๊ยทำใหม่ซิเมื่อกี้น่ะ
เป็นอย่างนึงค่ะ
ในใช่ไง
ตัวนี้ยังเจ๊จ๋า
ซื้อให้หน่อย
จะเข้าร้านไหมคะ
เออ เข้าร้าน
<laughs>
ค่ะ
พี่โอไม่ต้อง
บ่ได้กินดอกมื้อนี้บ่ได้กินดอกก๋วยเตี๋ยว
พี่ออยว่าดูอ่ะทุกช่องครับดูก็ถืออ่ะอันนี้แค่ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวตากับยายก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตากับยาย
ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยวซ้ายค่ะ
เล่นเลยพี่เหรอ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะคะ
แล้วเรานั่งตรงไหน
นู่นนู่นในบ้านหลังเล็กๆแดงๆน่ะ
ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวได้ นั่งตรงนี้เย็นๆไหมล่ะข้างในเย็น
ก็
ได้
ของสเต็ก เอาร้านเดียวกัน
ๆร้านเดียวกันร้านเดียวกัน
คืออยู่ในเครือเดียวกันหมดเลย
คือเดียวกันสั่งได้นั่งเลยค่ะข้างในก็ได้
เข้าไป
พี่เหี่ยวใจเย็น
เอาล็อกประตูไว้ไม่ให้เข้า
ดันฝั่งนี้
เมื่อกี้เขาล็อกไว้ บอกว่าแม่ค้าต้องทำใจหน่อยเด้อ
มารีวิวอาหารให้อู้หมู
อ๋อนี่พนักงานเปิดประตูก่อนนี่ ดีดีดี
อุ้ยหนาว
เย็น
มีแต่หมู
เอ
มีอะไร
ห้อง
พี่เกี่ยวว่า
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เฮ้ยนั่งใกล้ใช่เกียวอ่ะ
โคตรสองเลยพี่นั่งตรงกลางไม่พี่นั่งตรงนั้นแหละอุ้ยมุมน่ารักมากเลยเนาะถ่ายรูป
จ๋านั่ง
ใช่
สวยน่ารัก มานางรองต้องมาชม
ไม่ต้องให้พี่ออยนั่ง
พี่ออยนั่งหัวโต๊ะค่ะเธอค่ะสองผัวเมีย
ไปนั่งหัวโต๊ะ
ไปนั่งหัวโต๊ะเดี๋ยวนี้เลย
ไป
เจ๊จ๋าบอกฉันไม่เกี่ยวนะ
เนี่ยนั่งใกล้ใช่เกี่ยว
ไม่รู้
เดี๋ยวไปนั่งหัวโต๊ะ
อ่ะแล้วทีมงานอ่ะ
แล้ว
เขาไม่รู้เขาจะเข้ามาหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจ เขาบอกว่าตามสบายเลย
เมนูอะไร
ขอโทษนะคะ
เอาทำไมเมนูไม่มีอะไรเขียน
มีมีเดี๋ยวสักพักก็เสก
เอาสิ่งเมนู
พอเสกเมนูนี่ไง
อันนี้เป็นบริการของบ้าน
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ถ้าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยบะหมี่มาเปิดทานได้หมดจะกินอาหารพวก
มีกาแฟอยู่
ฝรั่งก็ได้
อุ้ยอุ้ยอยากกินอันนี้
อ้วนอ้วน
โอ้ยอันนี้เมนูสเต็กนี่
มีข้าวมาอยู่
มีข้าวค่ะ
หาอยู่
เขาก็บ่หูว่ะ
หาข้าวอยู่
ข้าว
ห้องน้ำไปทางไหนเจโบ
เรือเรืออะไรก็มีด้วย
เดี๋ยวพี่ไปแต่ก็อยากไปเหมือนกัน
เดี๋ยวนะคะ
นี่นะ
อยากไปมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวสั่งกับข้าวก่อน
สั่งสั่งข้าวเสร็จก่อนพี่ค่อยไปห้องน้ำ
เอาสั่ง
อยากไปใส่
อุ้ยเอาเหมือนกันสั่งให้ด้วยนะพี่เอาอันนี้
จะไปห้องน้ำ
หนูก็เอานะ
อันนี้ก็อร่อย
ข้าวคลุกกะปิ
มันคืออะไรข้าวคลุกกะปิเหรอ
เออ ไม่ได้กินนานแล้วนะ
พี่เอาอันนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวพี่ไปเข้าน้ำก่อน
เอาอะไรนะ
ข้าวคลุกกะปิ
อะไรนะ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
ปิ
ทรงเครื่อง
ตีกินอะไร
สุคุกะปิ
อันนี้
เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยว
คุกปิทรงเครื่อง
ก๋วยเตี๋ยวอยู่พุ่น
ก๋วยเตี๋ยวไปสั่ง
อะไรนี่พี่ออยเอามาให้ทำไม
เราต้องไปสั่งข้างนอก
สั่งตรงนี้ได้เลยค่ะสั่งตรงนี้
ใช่
สั่งตรงนี้ได้เลยจ้ะ
สั่งสั่งอยู่นี่ก็ได้
เออ
เจ๊จ๋าวนเอานี่
อันนี้อะไร
เอาน้ำซดไหม
อันนี้ข้าวผัดต้มยำข้าวคลุกกะปิเหมือนกันข้าวคลุกกะปิ
จ้าจ้าอะไร
หนึ่งสองสามสามค่ะสามจานข้าวคลุกกะปิพี่เอาอะไร
เดี๋ยวกินอะไร
ผมเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ของบุญเขาผัดต้มยำ
อืม
คุกะปิเหมือนกัน
อ๋อใช่กระทรวง
ของอีกจานหนึ่งข้าวผัดต้มยำค่ะ
ได้ไหม
ใช่ไหม
ข้าวผัดต้มยำ
อ่า
อันนี้เขามาทำไมเนี่ยพอดีลายเราเหรอ
เขามาขอลายเซ็นพี่เอียว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
น้ำใสไหม
มีน้ำตก
ก็เลย
มันก็มีหลายแบบ
เออมีต้มยำน้ำใส